เพื่อนร่วมห้องถูกปอบกิน แตง เป็นนักศึกษามหาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน เมื่อขึ้นปีสอง ต้องย้ายออกมาอยู่หอนอกมหาลัย มีเพื่อนแนะนำหาเพื่อนร่วมห้องให้เป็นนักศึกษาปีสองเหมือนกัน แต่อยู่คนละคณะกัน ชื่อว่าเม เมเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย โดยรวมๆแล้วก็จัดว่าเป็นคนนิสัยดีใช้ได้ ยังไม่ถึงเทอม ทางบ้านของเมย์ส่งข่าวมาบอกว่า ยายของเมย์ป่วยหนัก ทำให้เมย์ต้องลาเรียนเพื่อกลับไปเยี่ยมอาการยายของเมย์ ยายของเมย์อายุกี่ปีแล้วล่ะ 80 กว่า เกือบจะ90แล้วล่ะ แต่แกแข็งแรงดี ก่อนที่จะมาเรียน แกก็ยังปกติดีอยู่เลย ทำไมจู่ๆถึงมาป่วยหนักเอากระทันหันแบบนี้ก็ไม่รู้ เป็นธรรมดาของคนแก่แหละ มีอะไรก็ค่อยส่งข่าวมานะ จ้า เมย์หายไปจนครบ1 สัปดาห์ จนกระทั่งตอนค่ำของคืนหนึ่ง แต่กลับมาจากเรียนและแวะทานข้าวตอนเย็น พอกดสวิตช์ไฟในห้อง แตงก็ตกใจสะดุ้งสุดตัว เพราะเห็นเมย์ นั่งอยู่ในมุมห้องมืดๆคนเดียว เอ้าเมย์ ตกใจหมดเลย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ แต่เมย์ก็ไม่ตอบกลับมา ได้แต่นั่งชันเข่าก้มหน้าไม่พูดไม่จา แตงเลยถามต่อไปอีกว่า ยายเป็นยังไงบ้าง หายป่วยหรือยัง แต่คราวนี้มีเสียงตอบกลับมาว่า ยายแกเสียแล้ว แตงเลยคิดว่าสงสัยเมย์มันคงจะกำลังเศร้าอยู่ ก็เลยพูดปลอบใจไปว่า เราเสียใจด้วยนะ แล้วแตงก็เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำแต่พอออกมาจากห้องน้ำ ก็ไม่พบเมย์แล้ว เมย์มันไปไหนแล้วนะ สงสัยจะออกไปหาอะไรกินแน่ๆเลย แตงพูดกับตัวเอง แต่ก็นั่งรอจนเกือบดึก ก็ไม่เห็นเมย์จะกลับเข้ามา แตงรอจนกระทั่งหลับไป มารู้สึกตัวอีกที ตอนที่ได้ยินเสียงคนเปิดประตูห้องเข้ามา แตงลืมตาขึ้นอย่างงัวเงีย แต่ แตงเห็นเหมือนมีเงาคนซ้อนกันเข้ามา แต่จังหวะนั้นแตงคิดว่าตัวเองคงกำลังอยู่ในอาการงัวเงีย ลืมตาไม่ได้เต็มที่ เหมือนคนกึ่งหลับกึ่งตื่น เลยไม่ได้สนใจอะไร และถามออกไปว่า เมย์เหรอ ทำไมกลับมาหอดึกจัง แล้วง่วงมาก เลยนอนหลับก่อน ไม่เป็นไร เราขอกินของที่ตู้เย็นหน่อยนะ ด้วยความที่ง่วงมาก แตงเลยไม่ได้สนใจอะไร แต่ในหูก็ได้ยินเสียงการลื้อของออกมากิน เพราะเสียงของถุงที่ใส่ของกินที่ดังก๊อบแก๊บเป็นจังหวะตลอด จนกระทั่งรุ่งเช้า แตงตื่นขึ้นมา ก็ไม่พบเมย์ หันไปมองที่เตียงของเมย์ ก็อยู่ในสภาพปกติ คือพับเอาไว้อย่างเดิม เหมือนกับยังไม่ได้มีใครมานอน หรือไม่ก็ ตื่นและพับเก็บแล้วนั่นเอง ทำให้แตงงงมาก เมื่อนึกขึ้นได้ แต่จึงไล่ทักไปหา ว่าออกไปตั้งแต่ตอนไหนแล้วทำไมตื่นไวจัง ผ่านไปสักพักก็ยังไม่มีการเปิดอ่าน แต่จึงตัดสินใจ กดโทรศัพท์ไปหาเมย์ สักพักก็มีคนรับสาย แต่กลับไม่มีเสียงของเมย์ ฮัลโหล เมย์ เมื่อเช้าออกไปตอนไหนหรอ ทำไมเราตื่นมาก็ไม่เห็นแล้ว นี่ไม่ใช่เมย์นะคะ เป็นแม่ของเมย์ ตอนนี้ เมย์นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ แม่แจ้งทางมหาลัยไปแล้ว หนูคงเป็นเพื่อนร่วมห้องของเมย์สินะ คงยังไม่รู้ว่าเมย์นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล3 วันแล้ว พอได้ยินปลายสายบอกแบบนั้น แตงแทบจะไม่เชื่อหู ยังแย้งกลับไปว่า มันจะจริงได้ยังไง ก็เมื่อคืนนี้เมย์กลับมานอนที่หอ ยังได้คุยกับเมย์อยู่เลย แต่ปลายสายก็ยืนยันว่า ตอนนี้ เมย์กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจริงๆ ถ้าไม่เชื่อมาดูได้เลย แล้วแม่ของเมย์ก็บอกชื่อโรงพยาบาลให้กับแตง หลังจากวางสาย แต่ยังงง และสับสนอยู่กับเหตุการณ์ที่ได้ยินในวันนี้ เมื่อตั้งสติได้ แตงรีบไปเปิดตู้เย็นดู ก็พบว่า ของกินที่แตงซื้อมาก็ยังอยู่ครบ นั่นก็เท่ากับว่า สิ่งที่แตงเห็นว่าเมย์กลับมาที่หอ แท้ที่จริงแล้วเป็นวิญญาณของเมย์งั้นเหรอ เมื่อคิดได้แบบนั้น แต่ก็ขนลุกและรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที อย่างนี้แล้วไม่เท่ากับว่าเมย์ตายไปแล้วหรอ เพราะการที่วิญญาณจะออกจากร่างไปหาคนนั้นคนนี้มาปรากฏกายให้ใครเห็น เจ้าของวิญญาณนั้นก็ต้องเสียชีวิตก่อนสิ แล้วนี่มันอะไรกัน ก็แม่ของเมย์ยังบอกว่า เมย์นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ นั่นก็เท่ากับว่าเมย์ยังไม่ตาย และที่แตงเห็นเมื่อคืนคืออะไรล่ะ แตงเลยไปดักรอพบเพื่อนของเมย์ที่เรียนคณะเดียวกัน และชวนกันไปเยี่ยมเมย์ที่โรงพยาบาล และพอตกวันเสาร์ แตงกับเพื่อนของเมย์ก็ไปเยี่ยมเมย์ที่โรงพยาบาล แต่มีรถยนต์ส่วนตัวขับ จึงขับรถไปกับเพื่อนของเมย์2 คน เพราะโรงพยาบาลที่เมย์อยู่เป็นคนละอำเภอกับมหาลัย พอไปถึงโรงพยาบาล แต่ก็หาห้องพิเศษที่แม่ของเมย์บอกมาในโทรศัพท์ แต่จังหวะที่แตงหยุดยืนมองหาเลขที่ห้อง และมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเมย์ แต่สิ่งที่แตงเห็นด้วยการมองเข้าไปที่กระจกหน้าประตูนั้น แตงเห็นเป็นยายแก่ๆ กำลังขึ้นค่อมล่าที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง เมื่อแตงเห็นดังนั้น ก็รีบเปิดประตูเข้าไปทันทีโดยไม่ได้เคาะประตูเสียก่อน ท่ามกลางความตกใจของคนที่ไปกับแตงด้วย แต่พอเปิดประตูเข้าไป ก็กลับเห็นเพียงร่างของเมย์ที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงเพียงคนเดียว และจังหวะนั้น แม่ของเมย์ก็เดินออกมาจากห้องน้ำพอดี และถามแตงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพรวดพราดเข้ามาแบบนี้ แตงบอกว่า เมื่อกี้แตงเห็นคนแก่กำลังขึ้นค่อมร่างของเมย์ แต่พอเปิดประตูเข้ามาก็กลับไม่เห็นเสียแล้ว แม่ของเมย์บอกว่าแต่คงตาฝาดไปเสียมากกว่า เพราะในห้องนี้ก็มีแม่เฝ้าอยู่คนเดียวเท่านั้น แต่ก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดไปอย่างแน่นอน เพราะเห็นชัดมาก เป็นลักษณะคนแก่ผิวเหี่ยวย่น แต่หน้าตาน่ากลัวมากเหมือนไม่ใช่คน พอแตงยืนยันเสียงแข็ง แม่ของเมย์ก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเหมือนกัน จึงขอร้องให้แตงกับเพื่อนของเมย์ที่มาด้วยกัน อยู่เฝ้าเมย์ด้วยกันสักคืน เพราะกว่าพี่สาวของเมย์จะลงมาจากต่างจังหวัดก็เป็นพรุ่งนี้ แตงกับเพื่อนของเมย์จึงรับปากจะอยู่เป็นเพื่อน แล้วเมย์เป็นอะไรเหรอแม่ ถึงได้นอนไม่ได้สติแบบนี้ แม่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากที่ยายของเมย์ตายไปได้2 วัน จู่ๆเมย์ก็มาล้มป่วยลงอย่างกระทันหันโดยไม่รู้สาเหตุ แต่กับเพื่อนของเมย์ฟังก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ปกติเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนขี้โรคอะไร พอจะแข็งแรงดี ก่อนกลับบ้านก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจ็บป่วยอะไร แต่พอแตงถามถึงยายของเมย์ที่เพิ่งเสียชีวิตไป แม่ของเมย์ก็มีอาการกระอักกระอ่วมในการตอบ เหมือนกับมีอะไรปิดบังเอาไว้ จนตกกลางคืน ในขณะที่แม่กับเพื่อนอีกคนหลับกันแล้ว แต่แตงยังไม่หลับ แต่ยังนั่งเล่นมือถืออยู่อีก แล้วพัน หูของแตงก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปมาอย่างเนิบๆช้าๆอยู่หน้าประตู แต่พอแตงลุกไปเปิดประตูดู ก็ไม่เห็นใคร จนแตงกลับมานั่งที่เดิมอีกครั้ง ก็ต้องตกใจแทบช็อก เมื่อจู่ๆ ก็มีใบหน้าของคนแก่มาหยุดมอง และแยกเขี้ยวอย่างน่ากลัว ที่กระจกตรงหน้าประตู เพราะไม่ได้รูดผ้าม่านปิด พอแตงเห็นแบบนั้น ก็ร้องกรี๊ดเสียงดังขึ้นทันที จนแม่ของเมย์กับเพื่อนอีกคนตื่นขึ้นมา ทั้งสองคนตกใจมากและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็แต่ปิดตาและมือก็ชี้ไปที่ประตู และพูดแต่ว่า ผี ผียายแก แต่พอแม่ของเมย์กับเพื่อนมองออกไปที่ประตู ก็กลับไม่พบอะไร เลยบอกให้แตงลืมตาดูใหม่ พอแตงลืมตาขึ้นดูก็ไม่เห็นอะไรจริงๆ แต่แตงยืนยันว่าเมื่อกี้เห็นเป็นผีคนแก่จริงๆ หน้าตาน่ากลัวมาก สรุปคืนนั้นก็ไม่มีใครกล้านอนหลับกันอีกเลย เอาแต่หวาดกลัวไปหมด โดยเฉพาะที่แตงเห็นเรื่องหลอนๆอยู่คนเดียว พอตอนเช้าแตงรีบขับรถกลับบ้าน และเพื่อนของเมย์นั่งรถกลับมหาลัยไปเพียงคนเดียว เพราะแต่ต้องการจะกลับไปให้ตาข้างบ้านที่เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้านดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมย์ โดยก่อนออกมาจากโรงพยาบาล แต่ได้เก็บเส้นผมของเมย์ที่หล่นอยู่ตามหมอนใส่ถุงเอาไว้ เพื่อเอามาให้ตาคนที่ว่าดูให้ เพราะเวลาแกทำพิธีดูให้ใคร จะต้องใช้เส้นผมประกอบการทำพิธี และพอแกทำพิธีดูให้ ตาถินก็ต้องตกใจจนต้องร้องอุทานออกมา อีเด็กนี่มันกำลังถูกปอบกิน ถ้าไม่รีบแก้ให้ ไม่กี่วันก็จะแห้งตายแล้ว จริงเหรอตาถิน แล้วนี่พอจะช่วยเพื่อนหนูได้ไหม ไม่รู้ว่ามันกินไปถึงไหนแล้ว แต่ถ้าช่วยเลยตอนนี้อาจทัน แต่ถ้าปล่อยไว้เพื่อนต้องตายแน่ๆ แล้วปอบที่ไหนหรอตา ที่มันกินเพื่อนหนูอยู่ ก็ปอบยายนางหนูเพื่อนเองนั่นแหละ ไม่รู้ว่าคนที่บ้านเขารู้กันหรือยัง ว่ายายนางหนูนี่เป็นปอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละตา แล้วถ้าเราไปบอกเขา เขาจะเชื่อหรือยอมรับหรอ ก็ถ้าไม่เชื่อและไม่ยอมรับ ลูกเขาก็ต้องตายอย่างเดียว ไม่มีทางแก้ ไม่มีทางรักษาหายหรอก เชื่อตาสิ ตาหัวงอกๆไปประกัน แล้วเราต้องทำยังไงหรอตา ตาบอกหนูมาได้เลย เดี๋ยวหนูจะโทรไปบอกกับแม่เมย์ให้ บอกให้พวกเขาเตรียมพวกของที่ยายที่เป็นปอบ แกใช้เป็นประจำตอนที่มีชีวิตอยู่ และเอามาให้ตา ส่วนเส้นผมของนางหนูนั่น อยู่ที่ตาแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรมาอีก เดี๋ยวตาจะแก้ให้ เมื่อแตงตัดสินใจโทรไปบอกกับแม่ของเมย์ตามที่ตาถินได้บอกมา ตอนแรกแม่ของเมย์ไม่เชื่อ บอกว่าแม่ของเขาไม่ได้เป็นปอบเสียหน่อย อย่ามากล่าวหากัน แต่ก็บอกไปว่า ถ้าไม่เชื่อหรือไม่ทำตามที่ตาถินบอกมา เมย์อาจตายได้ จนในที่สุดผ่านไป3 วัน แม่ของเมย์ก็ติดต่อกลับมาบอกว่ายอมทำตามที่แตงบอกแล้วเดี๋ยวจะกลับไปเอาของใช้ของยายของเมย์มาให้ แล้วให้แตงช่วยจัดการเป็นธุระให้ด้วย พ่อแม่ของเมย์บอกว่า เมื่อคืน มีคนที่โรงพยาบาลถูกวิญญาณผีปอบยายของเมย์หลอก และแม่ของเมย์ก็เห็นเจอด้วยตัวเองด้วยก็เลยเชื่อ เพราะวิญญาณปอบจะพยายามเข้ามากินเมย์ที่นอนอยู่บนเตียง แต่แม่ของเมย์ตื่นขึ้นมาเห็นเสียก่อน หลังจากที่ตาถินทำพิธีแก้และไล่ปอบไปจากตัวของเมย์ได้แล้ว อีก2 วันต่อมา เมย์ก็รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา ด้วยร่างกายที่อิดโรยมาก จนหมอที่โรงพยาบาลต่างหาสาเหตุไม่พบว่าทำไมภายในร่างกายของเมย์ ถึงได้สึกหรอเหมือนคนอายุ 70-80 ปีไปได้ และหลังจากที่เมย์ฟื้นขึ้นมาและออกจากโรงพยาบาล แต่ร่างกายก็อ่อนแอเกินไปที่จะกลับมาเรียนที่มหาลัยได้ เมย์จึงหยุดเรียนไปโดยปริยาย และต่อมาไม่ถึง3 เดือน เมย์ก็เสียชีวิตตาถินบอกว่าเป็นเพราะเวลา3 วันที่แม่ของเมย์ตัดสินใจช้าไป นั่นแหละที่ทำให้อะไรๆสายเกินไป เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ